มื้อพิเศษวันนี้พาท่านผู้ชมไปที่วัดทรงธรรมกัลยาณีจังหวัดนครปฐมครับ เพื่อไปพบกับหลวงแม่ธัมมนันทา ภิกษุณีฝ่ายเถรวาทรูปแรกของประเทศไทย ค้นพบคำตอบจากหลวงแม่ในเรื่องการศึกษาที่ทุกคนควรจะเรียนรู้ที่สุด จริง ๆ แล้วเนี่ยนักศึกษาทุกวันนี้จริงๆก็ควรเรียนรู้เรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับ
ควรอย่างยิ่งค่ะ ไม่ว่านักศึกษาไม่ว่าคุณยายของนักศึกษา หรือคุณแม่ของนักศึกษา คุณพ่อของนักศึกษา ควรจะเรียนความจริงตรงนี้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ
และสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทุกคนต้องรู้
เราไม่รู้จริงๆว่าประตูนี้จะถูกเปิดออกเมื่อใดเมื่อวาระจิตสุดท้ายมาถึงนะคะ
พบกับภิกษุณีธัมมนันทา หลวงแม่ผู้ประกอบด้วยความรู้และเปี่ยมด้วยความเมตตาในตอน ธรรมมาตา แล้วมื้อนี้อาจทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป
มื้อพิเศษ เรื่องราวดีๆประสบการณ์ชีวิตที่ดี